ได้เวลา ที่จะทำการพิสูจน์อีกแล้ว คราวนี้พิสูจน์อะไร แต่เดี๋ยว เรามาเคลียร์ใจอันนี้กันก่อน สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ คนสวนชวนคุย เอ๊ะเดี๋ยวมาคุยเรื่องอะไร
แน่นอนครับ อย่างที่เกริ่นมาข้างต้นนะครับ บททดสอบ หรือว่าบทพิสูจน์ข่าวลือนะครับจะเริ่มขึ้น แต่ก็ตามธรรมเนียมครับ เราต้องมาพูดคุย กันก่อนนะครับ เพราะเวลามีการทดสอบหรือว่าพิสูจน์กันจริงๆนะครับ ก็อาจจะมี บางท่านนะครับไม่เข้าใจ ในเจตนาของเรา <laughs> ก็อาจจะนำสู่รามาหรือดึงสู่รามา อาจจะเป็นเพราะ ดูคลิปไม่จบ หรือ อย่างที่ก็บอกครับนะ อ่านหนังสือไม่ครบบรรทัด หรือไม่จบเล่มนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันก่อน แล้วก็ แนะนำถึงสารเร่งต่างๆว่ามันทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับหลายคนบอกไงสารเร่งนะครับมันทำหน้าที่อะไรก็รู้นะไม่จะต้องบอก บางคนก็มีเข้าใจผิดอยู่นะครับนะ นะ คือ แน่นอนครับถ้าเรารู้ว่า สิ่งนี้มันคือสารเร่ง ก็เท่ากับว่าเรารู้เหตุของมันนะครับเราก็จะไม่เป็นทุกข์ กับผลที่เกิดขึ้นนะครับ พี่น้องอาจจะ เคยเห็นหรือเปล่านะไม่รู้ ฉลากไม่มีแล้ว ผมไปขุดคุยมานะ <laughs> ไปสรรหามานะเหลือแต่กล่องแล้วครับไม่รู้ยังมีขายอีกไหมนะยี่ห้อเนี้ยนะครับ คือ อ่ายี่ห้อเนี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเรียกอะไร ชื่อนะผมไม่ไม่มั่นใจนะแต่ แต่ตรามันนะ เป็นตราของรูปหนังตะลุงอะนะรูปรูปลุงเถง ลุงเถงนั่งลุงอะ ชื่อชื่ออะไรแล้ว อีเทลอีเทลอะไรสักอย่างเนี่ยครับ <laughs> มันจะมีสอง สองสีนะสีเขียวกับสีแดง สีแดงนี้ คือเต็มแม็กนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มแม็ก สีเขียวนะรู้สึกว่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนย้อนกลับไปเมื่อเมื่อนานมาแล้วนะ ในสมัยผมนุ่นเด็กๆนู่นแหละครับนะ นะมันจะมีไอ้พวกเนี้ยนะครับ เนี่ยก็เรียกว่า สารเร่งเต็มแม็กนะครับ ขวาแดงใช่ไหมขวาแดงเนี่ย โอ้ยยังยังอุตส่าห์มีอยู่นะ <laughs> ไปคุยคุยมาเลยเจอนะครับ นี่คือสารเร่งนะครับอันนี้ มายุคปัจจุบันหน่อยนะครับ เข้าสู่ยุคปัจจุบันหน่อยๆนะ มีชื่อว่าอะไร มีชื่อว่า อี เท็กซ์ อี เท็กซ์ นะอันก่อน อี เทล <laughs> อันนี้ อี เท็กซ์ ไม่รู้บริษัทเดียวหรือเปล่านะทำ อันนี้อยู่ใน อ่า หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสารเร่ง แบบไม่รุนแรงนะครับ เร่งแบบยั่วๆ <laughs> นะ นี่คือมาในยุคปัจจุบันหน่อยๆแล้วนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับ เมื่อก่อนนะมีมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีสอง สองลักษณะนะฝาเขียวฝาแดงนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีเยอะนะเยอะ หลายยี่ห้อแล้วก็ หลาย ลักษณะเปอร์เซ็นต์นะตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ไปถึง สิบ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ ยุคยุค ปัจจุบันแล้วนะยุคปัจจุบันแล้ว สารเร่ง <laughs> เป็นไงครับ อันนี้ไม่ใช่ขวดของมันนะ ไม่ใช่ขวดของมันครับ ผมเนี่ย ถ้าพี่น้องอ่าดูคลิปก่อนๆนะถ้าพี่น้องที่เพิ่งจะเข้ามาก็ถ้าย้อนกลับไปผมจะมีคลิปที่เกี่ยวกับ ที่ผมบอกจะขึ้นไปเสือกยางไปจอกยางนะครับ ก็ยางแปลงนั้นนะก็จะโค่นแล้วนะครับ ก็ทางเฒ่าแก่ก็ ก็สั่งเต็มที่นะครับเต็มที่นะว่าจะทำยังไงให้มันได้นะก่อนที่จะถึงการโค่นการล้มนะครับ ผมก็ไปพูดกับเพื่อนนะครับ บอกว่า เดี๋ยวจะไปหาสารเร่งหน่อย เพื่อที่จะพาไป ป้ายยางนะเพราะว่าเขาจะโค่นแล้วนะครับเขาจะโค่นแล้วเราก็เลยต้องการ เพื่อนก็บอกโอ้ยไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะแบ่งให้นะ ผมถามแล้วมันคืออะไร สารเร่งอะไร นะเขาก็ปา ปากวดมานะ ที่กวดติดยี่ห้ออะไรเรียบร้อยนะแต่ผมไม่สามารถนำออกอากาศได้นะครับ นะ โดนฟ้อง
Uh-oh.
อันตรายเลยนะครับ มันเป็นที่ฉลากนะ บอกเป็นสารบำรุง เป็นสารบำรุงครับ ผมพออ่านฉลากบอกโอ้ย เราไม่ต้องการสารบำรุงหรอกเพราะเราเราไม่ได้จะเอาไปบำรุงต้นยางนะยางก็จะโค่นแล้ว เราจะเอาสารเร่ง แบบชนิดที่ว่าตาพับ นะตา ตาเย็นนี้คืน พูดง่ายๆว่าตาตาแล้วหยุดหนึ่งคืนนะนะแล้วไปกรีดคืนตัดไปนะไอ้มันออกมาเลยนะนั่นคือสารเร่ง นะครับ แต่เนี่ยสารบำรุง สารบำรุงนะมันเอาไว้เป็นปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยนึกออกไหมครับ เป็นเป็นปุ๋ยเป็นโงโมนเป็นอะไรต่างๆเป็นปุ๋ยอะ กว่าที่มันมันมันไปบำรุงไงมันไปบำรุงต้นยางนะ อะไรต่างๆก่อนนะ อันนั้นนะมันเอาไว้ใช้กับยางยางเล็กๆหรือว่ายางที่ หนุ่มๆนะยางอ่อนๆหนุ่มๆนะครับ พ่นฉีดพ่นหรือ อันนี้บอกไม่ต้องพ่นป้ายเลยนะ ผมบอก ผมถามแล้วป้ายเลยแล้วยังไง เพื่อนผมบอกว่า นะไอไอตัวเนี้ย นะที่ฉลากเขียนว่าสารบำรุงอ่ะ มันบอกผมว่า สามารถที่จะป้าย เย็นนี้ แล้วคืนนี้แล้วคืนหยุดหนึ่งคืนนะ นะป้ายเย็นนี้แล้วหยุดหนึ่งคืน คืนตัดไปตัดแล้วออกเลยวะบอกผมงั้น ผมบอกเฮ้ย ไอ้นั่นน่ะมันสารเร่งแล้วเพื่อนมันไม่ใช่สารบำรุง มันบอกไม่รู้เนี่ยมันก็ทำมาแล้ววะนะมันป่อนให้ผมเนี่ย สีแดงเปรตเลย <laughs> สารบำรุงครับ สารบำรุงนะตาคืนเดียวนะ ตาคืนเดียวออกเลย
Oh no.
พี่น้องว่าไง นะ ไม่กล้าไปโชว์ยี่ห้อเขานะ เดี๋ยวเป็นเรื่องเออ เอาละครับพี่น้องครับ ผมจะทำการพิสูจน์ตามข่าวลือนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน นะ สิ่งที่ผมจะพิสูจน์นะครับ ผมก็ได้พูดเอาไว้ มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่พิสูจน์กระเทียม <laughs> พิสูจน์กระเทียม คือมันเป็นข่าวลือครับ นะ ตัวนี้ก็คือข่าวลือโอ้ย จะพาไปซักต้นยางไง มันเป็นข่าวลือ ในยุคหนึ่งนะบอก ไอเตอร์เนี่ยสามารถทำให้ยางออกได้ด้วยนะครับนะ เนี่ยครับ มันคือความรู้ไงครับ ความรู้ บางที สิ่งที่เรา ไม่ชอบนะ สิ่งที่เราไม่ชอบเรารู้แล้ว นะครับ เราปฏิเสธ เรารู้ผลมาแล้วบางสิ่งบางอย่าง เรารู้ผลมาแล้ว เราก็พยายามปกปิดนะ กลัวผลของมันนะครับ แต่ หารู้ไหมว่าคนอื่นเขาก็รู้ นะคนอื่นเขาก็รู้แล้วเหมือนกัน นะครับสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิด ขึ้นที่ผม <laughs> นะ ผมเนี่ยก็รู้มาจากคนอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสิ่งนี้มันทำอย่างนั้นสิ่งนั้นมันทำอย่างนี้นะ ผมไม่ได้เป็นผู้ คิดค้นสารต่างๆเหล่านี้นะผมก็แค่ผู้บริโภค แต่พี่น้องเชื่อไหมว่า ในทุกวันนี้ สารเหล่านี้ เข้ามามีบทบาทในชีวิต อยู่เยอะแยะนะครับ แต่บางทีเราไม่รู้ <laughs> แล้วทำยังไงถึงจะรู้ นะฮะ อันนี้ ก็แล้วแต่ ว่าทุกคน จะรู้ ตัน คนที่ทำ แล้วคนที่ทำ จะหลีกเลี่ยง ไม่ให้ใครรู้ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องไปวัดดวงกัน ก็คือความรอบรู้นี่แหละ ที่จะเป็นประโยชน์ครับเอาละครับนะไอเตอร์ นะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ไปตานะครับ คือไม่ต้องกลัวครับพี่น้องครับ ยางที่ผม จะนำสารนี้ไปทดลองนะ <laughs> เป็นยางที่ เขาจะโค่นแล้วนะครับเขาจะโค่นแล้ว ไม่ไม่ไม่นานแล้วไม่กี่วันแล้วนะครับเขาจะโค่น ผมอ่ะก็จะทดสอบ เหมือนกับที่ผมเคยทดสอบผ่านมานะครับ คือหมายถึงว่ากรีดให้พี่น้องดูก่อนว่ายางมันออกอยู่ประมาณไหนนะ แล้วจึงค่อยนำสารเหล่านี้ไปตานะตาแล้วเว้นหนึ่งคืนนะครับ ไอเทอร์เนี่ย ก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือตาป้ายเอาไว้ที่ที่ต้นยางนะ คือหนึ่งคืนอ่ะมันต้องผ่านหนึ่งคืนนะไม่ว่าจะเป็นสารอะไรต่างๆนะ ถ้าเป็นสารเร่งนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนอะไรมันต้องผ่านหนึ่งคืนนะครับ พอผ่านหนึ่งคืนแล้วปฏิกิริยาของสารต่างๆมันก็จะเข้าไปทำ ปฏิกิริยากับ กับเนื้อยางต้นยางนะครับ แล้วผม mark ไว้แล้วสองต้นนะผมจะพิสูจน์สองต้น ตาไอเตอร์หนึ่ง ตาไอเตอร์หนึ่งต้น ในเนี้ยในเนี้ยมีสารบางอย่างอยู่ นะยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอกว่าเป็นสารอะไรเอ้ย เดี๋ยวผมจะพา ต้นหนึ่งตาไอเตอร์ ต้นหนึ่งตาสารตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย แล้วมาดูกัน ว่าอันไหน จะมีฤทธิ์ <laughs> แล้วคอยดูครับ
เอาละครับพี่น้องครับพูดคุยเพื่อให้รู้ถึงเจตนารมณ์ของเรา แล้วไว้ค่อยพบกันนะครับในคลิปคนสวนสายชิวพิเศษโอ้ย พิสูจน์สารนิรนามกับ ไอเตอร์ แล้วอันไหน จะเจ๋งกว่ากัน